เจ็บหมดเลย
An enemy has been defeated.
ปิวอีกแล้ว เรียกอะไรง่ายประเด็น
An ally has been defeated.
มาแถมหน่อยครับพี่
Legendary.
โอเค
Destroyed a tower.
โอเคครับ กันอีกแล้ว เป้าหมายเราคือคาเฟนี่
Double kill.
เกาหลังหน่อย สวัสดีครับ อยู่กับผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้จะมาเล่นคิวเลนครับ จังเกิล บัฟมาใหม่ครับ ต้องจัด ตั้งค่า เอช พี ต่ำสุดนะครับ เหลื่อมแดงก่อนละกัน ทางนู้นเป็นขีกแนกปลานะ ถ้าอยากจะเป็นคนเขาเก็บงานจังหวัดสองนะครับ เก็บเบิดวะ น่าไปจริง ไปเลยแหละกัน สอนดีกว่าเวียน โอ้ บ่ได้เฮาเมื่อกี้นี่เวียนเก็บหมดเลย ได้ตัวเดียวไหม เอามังกรครับ บ่เป็นหยัง นี่ให้มาซอยเฮาด้วย กลางก็เจ็บ อยากเล่นจัง เคลียร์บนก่อนนะครับ เวียนบ่ขึ้นมาเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ตัวนี้ก่อนแล้วกัน
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เอ้า โอ้ บ่ได้อีกนิดเดียว
An ally has been defeated.
จูบไง กลับมาขาไง
Ultimate.
<laughs> อยากพี่กับจินสอง
An ally has been defeated. Ultimate.
ชุดเดียวน่าจะตายมั้งคาเฟ่อืม มีบักสิบไหม รีบเคลียร์รีบออกครับ เดี๋ยวเจ็บฟรีนะเนี่ย กลางโดนนะ เอ้า เข้าไปเสย
An enemy has been defeated. Onslaught.
เน็ตค้าง โอ้โห
ฮัลโหลครับส่งของครับ
ครับ มาส่งเลยครับ
ครับยางออกมารับของนะครับเสียอ่อนแล้ว
ครับครับ จักบาทครับ
สองบาทครับ
โอ้ เน็ตหลุดครับเมื่อกี้เนี่ย แย่จังโดนจัดดาวเลย บ่เป็นหยังครับเกมบ่เสียหลาย ดาบเขียวได้แล้ว
An enemy has been defeated.
เจ้ามาอยู่บนนะ เมื่อกี้เนี่ย
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เฮ้ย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  สุดเหรอ
You have
ไปเดี๋ยวจ้า
enemy.
โดด อุ้ย อย่า สวย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been
<laughs> ตื่นเต้นลีว่าช็อตเนี่ย ก็ว่าอยู่เลี้ยวมามันคือสดแท้
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ขอเวลาฟาร์มก่อน โอ้มีอาร์มครับ เดือดกันอีกแล้ว เป้าหมายเราคือคาเฟนี่
Ultimate. Double kill.
เกาหลังหน่อย โอ้โห ติดซีซีอะได้สามครับแต่ก็ตาย สุดไปอะเนาะเป้าหมายชัดเจนครับเราคาเฟนี่
An
ป้อม เลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวมาคนละกัน
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ตายเวียนเรา
Been defeated.
นี่ไง ไปใส่หนู เก็บงานครับ
ของเราถูกโจมตี
อ้าวทีมเมทนะ เรียบร้อย ลาก่อน ผมนี่แหละลาก่อน โอ้โห
Shut down.
เดินติดกันแล้วคาเฟ่กับจิว่าสิบ่เอาแล้วสิบเนี่ย ตายยากนะเอามันคือเก่า
Your team has destroyed a tower.
เดินผ่านให้หลอน โอ้ต้นไม้กระเทือนจัด
An ally has been defeated.
บ่ได้แต่ดวงแรงจริง
Your team has destroyed a tower.
อืมจูกหนีไปน่ะไหนบนครับเรา ขอเกิดดีกว่าครับ กันพลาด คาเฟ่ก็เจ็บนะ อู้เจ็บหมดเลย
An enemy has been defeated.
ปิวอีกแล้ว เลี่ยงเลยไงประเด็น
An ally has been defeated.
มาแถมหน่อยครับพี่
Legendary.
โอเค
Destroyed a tower.
โอเคครับ โอ้ยรีบบ่ทัน
Triple kill. Ace.
อื้อหือ ประมาณนี้นะครับ คิวเลนนะ พยายามเข้าจังหวะสองครับ ดาเมจเราคิดว่าจบบ่ลงนะ ให้เพื่อนตอดๆไปก่อน โอ้ ได้เอ็มเซย แบบเขาไปตายแบบมั่วซั่วมาก หิวข้าวครับตอนนี้ รีบเล่นไปหน่อยนะ แต่ก็ดีครับ ได้เอ็มอยู่นะ ขาสิบหกตายสามครับ แอสซิสต์ไปห้านะครับ ตอนนี้ เก็บสามช็อตเดียวเอง ออกของกับแบบนี้เลยนะครับ ยังไงเล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันครับ เจอกัน